สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ยังอยู่กันที่ Fujisan Japanese Restaurant นะคะอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ วันนี้ขอนำเสนอเมนูประหยัดคุ้มอิ่มรับรองนะคะ คือ ข้าวหน้าหมูทอดนะคะ หรือ Katsu Don นั่นเองค่ะ ในเซตของร้านเราจัดเสิร์ฟเป็นข้าวหน้าหมูทอดนะคะมิโซะแล้วก็กิมจิค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยนะคะว่าจะอร่อยขนาดไหนค่ะเราเริ่มที่ข้าวหน้าหมูทอดก่อนนะคะ หมูชิ้นโตๆมีไข่นะคะ มีน้ำ Katsu Don นะคะ ข้าวล้นเลยค่ะ เต็มมาก โอเค เราลองมาชิมกันเลยนะคะ โอเคค่ะ นี่นะคะควันฉุยมากเลย เดี๋ยวเราทานกับกิมจินิดนึงนะคะ เหมือนจะร้อน เนี่ยค่ะ หมูนุ่มไม่เหนียวเลยนะคะสำหรับตัวหมู โอเค เรามาลองทานข้าวกันดู มีหอมน้ำซุปด้วยนะคะ ข้าวญี่ปุ่นเหนียวนุ่มอร่อยค่ะ ต่อไปทั้งข้าวทั้งหมูพร้อมกันเลยนะคะ นี่ค่ะ อร่อยมาก ชิมน้ำซุปกันดีกว่า เต้าหู้สาหร่ายวากาเมะนะคะ ซุปหอมน้ำปลาแห้งมากเลยค่ะ อร่อยมาก มาชิมกิมจิกันนะ เปรี้ยวหน่อยๆ อร่อยดีค่ะ และขาดไม่ได้ ชาเขียวเย็นของที่ร้านนะคะ เรามีขายบรรจุเป็นขวดด้วยนะคะ เพียง 39 บาท เยี่ยมมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ